สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะอยู่กับช่อง Merry Happy Channel แอล แอล และตอนนี้เราอยู่ที่ Mountain View Pool Villa นะ
อืม วันนี้เราจะพักกันที่นี่ แล้ววันนี้จะว่ายน้ำไหม
ว้าว
น่าว่ายจริงๆเลย ไปดูบรรยากาศกันหน่อยมา
ถ้ามีทะเลก็ยิ่งดีอ่ะ
<laughs> ตรงนี้ด้านนอก
มันลึกไหมเนี่ย
หึ
ลึกไหม
น่าจะลึกอยู่นะคะ
ลึกเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่า
มันน่าจะไม่ลึกนะ
ลึกสิลูก
ไม่ลึกมาก
โอ้ย วิวสวยค่ะ
หนูน่าจะยืนถึงนะ
หืม อันนั้นมีครัวด้วย
อุ้ย
ลองเดินไปดูสิ
แถมมีห้องแอร์เย็นๆด้วยนะ
อืมฮึอ๋อ อันนี้ทางเข้าตรงนี้ อ่ะมา เปิดได้ไหมคะคุณลูก อึ๊บ ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้
นี่เข้านี่เข้านี่
ขอบคุณค่ะ อ่า เข้าไปดูสิ มีอะไรบ้าง
เขามีมุ้งลวด
ว้าว สวยไหม
นี่ไงมุ้งลวด
อืม
เนี่ย
จริงๆมีโทรทัศน์สองเครื่องนะ
ใช่มีมุ้งลวด
อืม
ตรงนี้ก็มีโทรศัพท์
ห้องนอนน่านอนไหม
แน่นอนว่าอันนี้ยังไม่รู้ว่ามันมีอะไรนะ
ตู้เสื้อผ้า
ไม่มีอะไรเลย
อ้าว ยังไม่จัดนี่นา อืม ปิดได้ไหม
ไม่ได้
โอ้ ของเขาพังแล้วแน่เลย
ไม่ ลองแล้วสิ เดี๋ยว
นี่ลูก นี่ อ่ะ นี่ เป็นไง สนิท สนิท อ้าว ไป พา อ่ะ ตามไป
มีชั้นสองไหมอ่ะ
ไม่มีค่ะ
เมื่อกี้หนูเจอคนหนึ่งไม่รู้ว่าพี่ไอหรือพี่ครีม
อืม มีห้องครัว
มานี่มาดูนี่สิมาหาพี่ไอพี่คิม
ไปค่ะ
มีบันไดด้วย
มีบันไดขึ้นชั้นสองด้วยเหรอ
ใช่ แล้วชั้นสองมีสองชั้นด้วยก็ไปหาพี่ไอสวัสดี่ค่ะสวัสดี
สวัสดีคะ
ไข่ยังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โอ้ มีชั้น
ไม่ใช่
ห้องใต้หลังคาด้วยอ่ะ
ใช่ ขึ้นไปสิบันไดเล็กนิดเดียว
ขึ้นได้ไหมลูก
ไป
อ๋อ เด็กๆจองห้องนี้แน่เลย
ที่สำคัญ
มันไม่เต็มขา
ที่สำคัญแม่ขึ้นได้เปล่า
หนูกลัว
ขึ้นแล้วลงได้ไหมคะลูก
นี่ไงมีสองเตียงมีสองเตียงแต่มันร้อนนะข้างบนร้อนใต้หลังคา
แอร์เดี๋ยวรอ
แต่ว่า
แอร์มันไม่ถึง
สักพัก
เวลาลงมันจะชันมากเลยนะ
อือหือ
ใช่ เนี่ยขึ้นไปถึงข้างบนเนี่ยขึ้นไปข้างบนเลยเนี่ยเตียงข้างบน
โหมีเตียงชั้นสองด้วยเหรอ
ใช่มีเตียงชั้นสองเราขึ้นไปสิขึ้นไป
เฮ้ยเจ๋งว่ะ
งั้นมาพาขึ้นมา
ขึ้นไหม
แฟบแล้วมันแฟบแล้ว
ถึงพื้น
มันแฟบแล้ว
ซี่โครงตูดป้าดังพึกเลย
แล้วก็เดี๋ยวกันมันมันแฟบมันแฟบ
มาช่วยหน่อย
ป้าไม่มีอะไรแล้วนะ
ป้านั่นมันมันแข็ง
แฟบแล้ว
แต่ยืนถึงอยู่ยืนถึงอยู่ต้องขยัน
เฮ้ย
เอ้ย เอาทีเดียวทีเดียวทีเดียว
ถึงไหมถึงถึงไหม
แต่แล้ว ถึง
มันต้องไม่นี่
ตกลงไม่ถึงใช่ไหมคะลูก
ไม่ถึงไม่ถึง
ลองว่ายไปทางนู้นสิ
ฮะ
ลองว่ายไป
โอ้โห
ไม่ต้องตรงถ้าไปตรงนั้นมันจะลึกมากเลยนะ
เมื่อกี้ไม่ได้วิ่ง ไม่ไม่แค่ตรงนี้เองเนี่ย
ตรงไหน
ตรงเก้าอี้เนาะ
มาแต่ผมจะเทสให้ดู
เออเออเออ
หนึ่ง โอเค
พี่จะไปยังไงอ่ะ พี่จะรอไปหาก่อน แค่นี้หนูจะจมเลย
ไป
แค่นี้หนูจะ
โอเคไม่เป็นไร
อืม
ยังยังยังปกติอยู่
อ้าวไป ออกตัวเลย ออกตัวเลย
ใช้บอร์ดใช้บอร์ดใช้บอร์ด
เออ
มาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ประคองเดี๋ยวพี่ประคอง เอามาจะบอร์ดจะบอร์ดจะบอร์ดใช้ใช้สองมือโอเค
อ่ะไปโก้
หนึ่ง โอเค
โอ้ย
อย่าอย่าใช้ตัวทับอย่าอย่าอย่าโอเค ตี ตีช้าๆโอเค นั่นแหละนั่นแหละ
โอ้ยเอ้ย
นั่นแหละตีมา ดีดี โอเค
มันน่าจะลึกขึ้นเรื่อยๆ
ไม่ไม่ลุกไม่ลึกแต่ตัวพี่อาจจะ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้หนูด้วยนะ สวัสดีค่ะ